นี่นะครับวางปกติก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดหน้าจอขึ้นนะครับ แล้วเรามาดูกันว่ามันโอเคไหมมันตั้งได้ดีไหมนะครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย ถ้าน้องอายุ 6 ปี อย่าดูคนเดียว ไปเรียกเพื่อนที่อายุ 6 ปีมานั่งดูด้วยกัน จะได้ครบ 12 ปี เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว แต่ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GGm Fishing TV นะครับวันนี้นะครับก็อยู่ในช่วงรีวิวของนะครับ ตอนนี้ไม่มีโอกาสได้ออกไปตกปลาสักเท่าไหร่นะครับผม ก็ของที่ผมจะมารีวิวก็เป็นสินค้าที่ผมซื้อมาใช้ด้วยนะครับผมก็คือเจ้านี่ นี่นะครับ มันคืออะไรนะครับผมมันก็คือขารอง notebook นะครับผมเพื่อที่จะให้เวลา notebook เราร้อนนะครับ มันก็จะช่วยระบายให้ลมมันได้ผ่านเข้ามาใต้ notebook นะครับทำให้ notebook เราไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบพลาสติกนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าพอดีใช้กล้องหน้าตัวหนังสือมันก็เลยกัดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของข้างในกันนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับแพ็กเกจก็ค่อนข้าง สวยดีนะครับผมนี่นะครับข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกก็มี ค่อนข้าง หนานะครับ ค่อนข้างหนาเลยทีเดียวนะครับ นี่ มันสามารถยืดได้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นที่ผมสั่งมามันจะรับน้ำหนักของ notebook ที่มีความกว้างที่ 15 นิ้วนะครับผม มันดึงออกอย่างนี้ได้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นฐานรับ notebook นะครับ แล้วก็กางขึ้นได้นะครับ แล้วก็มีขานะครับ เอาไว้เสียบแบบ ใส่ร่อง นี่นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดู นี่นะครับก็จะทรงนี้ นะครับผมนี่ท่านผู้ชมเห็นไหม นะครับ มันก็มีความแข็งแรงดีนะครับ ก็ อาจจะแบบมีคำว่างึกงักงึกงักนิดนึงนะครับ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นพลาสติกนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเอา notebook ตั้งกันดูนะครับ ผมว่ามันจะรองรับน้ำหนัก notebook เราได้ดีแค่ไหนนะครับ แล้วก็ตั้งอยู่ในระดับไหนถึงจะ เหมาะสมกับ notebook เรานะครับผม notebook ที่ผมจะใช้ก็คือ notebook ส่วนตัวผมเองนะครับ เป็น notebook ตัวนี้นะครับ Acer นะครับ นี่อันนี้ติดไว้เฉยๆนะครับผม Acer ตัวนี้มีน้ำหนักที่2กิโลกว่านะครับก็คือได้ชั่งไว้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปลองดูนะครับมุมในการวางว่ามันจะ วางโอเคไหมนะครับแล้วมันจะมีผลเสียผลดียังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เพื่อความสวยงามก็ปูหญ้าเทียมนิดหนึ่งนะครับ ภาพจะได้ออกมาดูดีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองในล็อกที่ไกลที่สุดก่อนนะครับกับน้ำหนัก notebook ที่2กิโล นิดๆนะครับ ถ้าวางปกตินะครับโดยที่ไม่เปิดไอ้นี้นะไม่เปิดจอนะวางปกตินะครับ นี่นะครับวางปกติก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเปิดหน้าจอขึ้นนะครับแล้วเรามาดูกันว่ามันโอเคไหมมันตั้งได้ดีไหมนะครับ อ๋อ ครับเกิดข้อที่ข้อเสียนะครับก็คือส่วนฐานนะครับลอยนะครับไม่ดีเลยนะครับผมนี่ดีก็ว่าไปตามดีไม่ดีก็ว่าไปตามไม่ดีนะครับส่วนฐานลอยนะครับ เนี่ยครับลอยขึ้น ลอยเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูฐานข้างล่างกันครับ นี่นะครับด้วยความที่มันเป็นพลาสติกนะครับมัน นี่ครับมันอ่อนนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราลองมาปรับระดับดูนะครับว่าระดับไหนที่มันอยู่ นะครับระดับไหนที่มันไม่ลอย ระดับที่2นะครับ ยังลอยอยู่นะครับระดับที่2ระดับที่3นี่ครับ ระดับที่3ก็ยังลอยอยู่นะครับลอยนะไม่พอเลื่อนด้วยนะครับเลื่อนลงมาด้วย นะครับผม ระดับที่4นะครับทั้งหมดมี6ระดับนะครับผม ระดับที่4นี่แหละนะครับระดับที่4เริ่มอยู่นะครับ ไม่ลอยแล้วนะครับระดับที่4ระดับที่4นี่คือไม่ลอยนะครับแต่ว่าอาจจะแบบ สูงหน่อยนะครับต้องต่อแป้นพิมพ์แยกนะครับสำหรับคนที่จะนำไปใช้นะครับ ในการใช้ notebook กับขาตั้งนะครับระดับที่4จากไกลนะครับมาใกล้นะครับ ระดับที่4เครื่องจะไม่ลอยนะครับแต่ว่าต้องต่อแป้นพิมพ์แยกนะครับผม นี่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับผมสำหรับ สำหรับ ที่วาง notebook พลาสติกนะครับผม ก็ถ้าใช้ก็ควรที่จะใช้ระดับที่ 4 นะครับ ในค่าน้ำหนักของ notebook ที่มี ความหนักที่ 2 กิโลกว่าๆนะครับ แต่ส่วน พวกแท็บเล็ตพวก iPad หรือว่าอะไรที่ใหญ่ๆนะครับ ก็ถ้าได้ทุกระดับนะครับ เพราะว่ามัน balance อยู่แล้วนะครับ มันไม่มีหน้าจอแยกพับขึ้นไปนะครับผมน้ำหนักมันถ่ายเทปกตินะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ดีนะครับ รู้สึกโอเคกับตัวรอง notebook นะครับ แต่ถ้าจะให้มันดีเลยก็ วางแบบนี้ไปเลยจบนะครับผมแล้วก็เปิดพัดลมข้างหน้า วาง notebook วางตรงนี้ โดยที่ไม่ต้องแบบใช้ขาตั้งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวรอง notebook นะครับพับเก็บได้ ด้วยความที่มันเล็กกระทัดรัด แล้วก็พกพาไว้สะดวกนะครับผม นี่ มันก็จะดีสำหรับ ทุกท่านนะครับ ที่จะนำ notebook ไปทำงานที่อื่นนะครับ ตัวนี้อยู่ในราคาไม่เกิน 50 บาทนะครับ ซื้อใน Lazada นะครับผมก็ค่อนข้างดีนะครับ มาตรฐานดี พลาสติกก็ ส่วนฐานแข็งแรงส่วนฐานดีนะครับ แต่ส่วนบนอ่อนไปนิดนะครับผม นี่นะครับ วันนี้ก็มารีวิวคร่าวๆนะครับสำหรับสินค้าที่ซื้อมาใช้เองด้วยนะครับผมโอเคนะครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ของเราก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องด้วยนะครับผมตอนนี้จะถึง 3,000 sub แล้วนะครับผม ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งทิ้งเราไปไหนนะครับ ก็อยู่ด้วยกันนานๆนะครับผมโอเควันนี้มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ